อ้าว เดี๋ยวให้พี่ใหญ่กับทีมงานนะครับอ่าถ่ายภาพกับพ่อใหญ่หน่อยเนาะ อ่ามาถึงแล้วเข้าไปเลยครับพี่ใหญ่เข้าไปสามคนเลยหรือว่าภาพเดียวก็ได้ เฮ้าอ่าเข้าไปสามคนก่อน แบบคลายกึตี้เออ
หันมาทางนี้แล้วพี่ใหญ่
มองหัดติดมั่งหัดติดตู้ มองหัดไทยให้พุทธ เออเอามองกล้องเลยเดี๋ยวไม่นุชถ่ายให้
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวาน
อ่ายิ้มหวานๆให้ไม่ไม่นุชว่ายิ้มหวานเออเอา เอา
พ่อใหญ่นิ่งนิ่ง
อ่าถ่ายเยอะๆเออ
พี่ใหญ่ไม่มองกล้องเลย
สวยสวยสวยเฮ้า อ่าเดี๋ยวให้บริการหน่อยนะครับเออนั่นแหละสวยแล้ว อ่าเข้าไปยืนเลยครับผม
งามดิพ่อ
กอดงวงกันเลยครับกอดงวงกันเลย
รวมกันเลยชนงากันเลย
เออ
บุญ สูงพอ
พ่อกับแม่เข้าไปเลยครับผมเอายกขึ้นสูงๆเด้อให้เห็นองค์พ่อด้วยเออพอดีสวยงามมาก
เขามาเลยครับเขามาอีกครับ
อ่า
สูง
สวยงามสวยงาม
เอาหนึ่งสองสาม
อ่า อธิษฐานไปด้วยนะครับอธิษฐานไปด้วย
หนึ่งสองสาม
พอดิ
อ่าบารมีองค์พ่อเด้อขอให้สอบได้
สูงไว้
หนึ่งสองสาม
อ่า
หนึ่งสองสาม
พลายงามสิริมงคลโอ้ชื่องามมากพลายงามสิริมงคล อ่ายินดีต้อนรับ เอฟ ซี วันนี้นะครับผม ขอให้เฮงขอให้ดังขอให้ปังขอให้รวย
ปังปังปัง
อ่ะ อ่ายืนคู่กันด้วยครับยืนคู่กันด้วย
เอ้ยนะเสียงละเสียง
อ่ายืนคู่กันด้วยครับผม
เย็นเสียง เออนะ
อ่าเข้าไปอีกครับเข้าไปอีกรอบนึง
เอาบีมา บีเออพอ เอานิ่ง เออดิ
ถ่ายน้องนึงมั้งเออ
อ่ะ
ฮะ
เป็นอุป
เออเห็นเห็นเห็น
เอาเข้ามาเลยครับตรงกลางเลยครับนี่ เขามาอีกครับนี่เขาไม่อยู่มุมนี้
เออเข้าไปเออนั่นแหละครับเออ
เย็น เอา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
บนบน สูง
หนึ่งสองสาม
อ่าสวยงามมากเลย ครับ เดี๋ยวให้ขึ้นบนลิฟต์นะครับเพราะว่าเราทำเกยยังไม่ทันเสร็จนะครับผม อ่าได้ไหมแค่นี้แล้วเนาะ
พอพอพอ
อ่าโอเคอ่ะขึ้นมาเลยครับไปเชือกแรก
ถอดรองเท้าไหมนี่
ก็ถอดถอดก็ได้ครับไม่ถอดก็ได้แล้วแต่ครับผม
เย้ เจ็ด เทียบ
ผมมายืนฝั่งนี้นะ
ครับอ่าพี่ใหญ่มาช่วยด้วย งาเทียบตัวเลยง่ายเสียเปลือยเจียงหนึ่งเทียบตัวเลย
อ่ามุมนี้สวย
ไอ้ปลาจูง่ายไอ้ปลาเราจูซ้ำ
นี่
เอานี่
ตอนนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาแล้วครับ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับผม
อ่าเที่ยวให้สนุกนะครับอ่า
เนาะถ่ายรูปครับถ่ายถ่ายรูปเด้อ
ขี้จะเส้นอะไรพี่บนอันไหน
สวัสดีคุณลำลูกกันนะครับ
เอานี่
ถ่ายรูปด้วยครับถ่ายรูป
รอรอรอ
โอ้ดู โอ้นี่
อ้าว หน้าป้ายเลยครับหน้าป้ายเลยเร็ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่างา
เออ เดี๋ยวระวังงามก่อน
อ่างามอ่างาม
อ่า อ้าวขอบคุณพี่ใหญ่นะครับวันนี้มา
ช้าง
เป็นพิธีกรช่วยนะครับผม โอ้นี่แต่งตัวหล่อแท้วันนี้นะยิ่งกว่าเซกโลโซอีกโอ้ อายเลย
เอาอายเลยเหรอ
อายเลย
สวัสดีครับคุณหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสองสาม
สวยงามสวยงาม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีพี่ลินินครับผม
หนึ่งสองสามอ๋อครับ
บน
เสร็จอ่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคครับ
เมมเต็ม
เอา
ตื่นวัวเหรอ สองหนุ่มตื่นวัวไหม
เอาเอาคุยยุ่งเท่าคุยคุยยุ่งเลยไอ้ฮันจีทีเออ เอานิ่ง
น้องวัวก็ตื่นช้างเหรอ
เอา เออเอา
เออ เออ
คนต่างงานกันครับ
เป็น lumpy skin มันอ่ะ มันเพิ่งหายจาก lumpy skin เหรอ อ๋อ
ไปเลย เออเนาะ
บ้านหรือกับเด็ก
นะ
บ้านมงคลกับเด็ก
เกิดอันนี้
โบ
เตเวียอันนี้เวียกำไรเวียถ่ายทอดสด
งานตัวเล็กตัวน้อย
ถ่ายกันเองครับวันนี้
ถ่ายกันเอง
มากับคนรวย
สวัสดีครับคุณอ้อมไต้หวัน
วันนี้มากับคนรวยครับวันนี้
ฮัลโหล
แม่อ้อมครับสวัสดีครับอ่า
ฮัลโหลคุณอ้อม
แม่อ้อมจะมาวันที่สิบห้าเด้อ มาพบปะกันหน่อยพวกเรา
สวัสดีคุณจินดาครับผม
อ่าครับผม
สวัสดีคุณอ้อมสวัสดีพี่เปิ้ลสวัสดีคุณน้าทิพย์
อยู่ร้านค้านะครับวันนี้
สวัสดีทุกทุกคนเลยครับ
อ่า ร้านขาประจำ
ผมก็หาเสียงานไม่ครบนะอย่าเพิ่งมองผมนะ ลงรถปุ๊บไนกี้ใช้ปั๊บเลยครับ
ยินดีต้อนรับนะครับบ้านนิชาดาตอนนี้ก็เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
สวัสดีครับพี่พลอยสุขเขียว สวัสดีครับคุณหนึ่ง
นั่งช้าง
ส่งสติ๊กเกอร์ยิ้มมาเลยนะคุณหนึ่ง
ครับผม หรือว่ามาเที่ยวชมก็ได้ครับ เช็คอิน ที่บ้านนิชาดา
สวัสดีครับคุณออน
นี่ครับเจ้าของบ้าน มองว่าร้อนนี่
คุณบ้านว่า
โอ้ทอปุ้นบ่
คุณอ้อมมีช้างเดินเล่นน้ำชีไหมคะจะบอกไนกี้ให้ค่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วสองหนุ่มรอ อ่าเดินมาแล้วครับ อ่ารับอะไรครับรับอะไร
น้ำครับ ปะ
เอาน้ำอะไรครับ
น้ำโค้ก เอา
เดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้างครับข้างบน
สบายมากเลยค่ะ
สบายเนาะ อ่างวดหน้าต้องมาอีกแล้วอย่างนี้
เดี๋ยวพาพาหลานมาด้วยค่ะรอบหน้า
ครับผม เอาไอ อ่ะออนเลยครับออนเลย ขอน้ำสักสามขวดหน่อยครับ น้ำเปล่าเด้อสามขวดแล้วก็จีเอาอะไรจี ฮะ ปาล์มดิ โคกสองน้ำน้ำสามครับ นี่ครับโอ้ ซุ่มเย็นซุ่มเย็น
แล้วคนเป็นสิวเหรอ สิวสิวลง
ควายนะ
ไอ้ถ่ายเด้อครับเอากล้องมาถ่ายรูปบ่ เออนี่มาแต่ไสนี่หมู่เจ้าสองคนนี่ คนรอ
มาจาก สุรินทร์ครับ
โอ้สุรินทร์
ในตัวเมืองเมือง
โอ้สุรินทร์สุรินทร์คนบ้านเรา คนบ้านเรานี่คุณยาย อ่า ไอ้ค้างไว้ก่อนนะครับ ติ๊กไว้หน่อยนะเพราะว่าอ่า ไม่ได้ถือคะแนนมาด้วยครับ อ่า เพราะว่าค้างไม่ก่อนแม่แม่ค้าหัวเราะเลยครับ
ยิ้มแห้งยิ้มแห้ง
เอา รับไปครับ อ่าบริการบริการ
คุยกันยาวๆนะครับทุกคน
ครับผม
สวัสดีครับคุณบอยสวัสดี
อ่าดื่มน้ำ
ครับค่ะ
เอาครับ
หน่อย
บางทีวัดใช่ครับ
มองใหญ่เป็นตะคนบ้านไหน
อาป้ามาเจียงไม่นากาซิวเท่าแล้วป้า
คุณเปิ้ลต้องมีร่มให้ เอฟซีด้วยนะคะ
ทำได้เตรียมดูครับ
ทำไมไม่ได้เตรียมร่มให้ เอฟ ซี นะ
ไอ้ไม่ได้แล้ว
ไม่เตรียมร่มให้แขกใช่ไหมลืม
โอ้มันมันรีบ ไอ้งวดนี้ต้องขออภัยด้วยครับผมไม่ได้เตรียมหอมเตรียมยำมาไหม
ครับ
ครับมันเฝ้าหลายพดมัน
ครับคุณสรัญญา
ครับผมครับผม
เอาไว้รอบหน้าครับ
เอาไป อ่าขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับเลี้ยงอาหารช้างอ้อยด้วยครับผม อ่าขอบคุณมากๆเลยครับอ่ายินดีต้อนรับนะครับที่นี่บ้านตาทิพย์นะครับผม นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว มากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับเคยมาเคยพา เอฟ ซี มากินก๋วยเตี๋ยวแล้วรอบหนึ่ง จำมันดีเห็นพี่ละ เออโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปต่อครับครับโชคดีครับอ่าไปพี่ใหญ่
ขอบคุณมากครับ
อ่า let's go
ขอบคุณครับ
yeah <laughs>
คอนคน
มาแล้วครับ
ภาษาฝรั่ง <laughs> เขาเถาะภาษาฝรั่ง
อ๋อ
อันนี้อันนี้โซลาร์เซลล์มันไหลปกติอยู่ใช่ไหม
โหแรงมากเลยพี่ใหญ่
อ่ะแล้วพี่เปิ้ลแกบอกว่าอ๋อ ที่ผมจะบอกให้ตาไม้ทำก็คือไปซื้อไม้ม็อบมาไว้แต่เวลาถูอย่าให้ไม้ม็อบมันไปขูดกับแผงนะ
อ๋อได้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 
เราก็ยกลอยๆเนี่ยเราก็ถูล้างน้ำเปล่าไม่ต้องไป
ได้ครับ
ไม่ต้องไปใช้ผงซักฟอกอะไรไม่ต้องไปใช้
อืม
อะไรใช้ล้างน้ำเปล่าธรรมดาเราล้างอาทิตย์ละครั้งก็ได้
นี่ดูครับผม อืมครับผม
มันก็จะไหลดีกว่าเดิม
ยินดีต้อนรับนะครับ เอฟ ซีนักท่องเที่ยวทุกท่าน
ถ้าปล่อย ไว้นานๆมันก็จะแข็งฝุ่นมันเกาะ
เข้ามาเที่ยวชม ขี่ช้างชมธรรมชาติที่บ้านนิชาดาครับผมชมวิว รอบหมู่บ้าน ตาทิพย์แห่งนี้นะครับผม ก็เข้ามาก็จะเจอเจ้าบ้านช้างพ่อใหญ่
อย่าไปฟังไมกี้ค่ะน้ำในฝักบัวบนบ้านไม่ไหล <laughs> แกกำลังแก้ไขอยู่พี่เปิ้ลแกบอกช่างแล้ว
ฮะ เออ
พอดีกลางคืนคือถ้ากลางวันอ่ะน้ำไหลดีแต่ว่ากลางคืน
ไอ้รูดเซอร์ว่าจูริมแน่กุนมาเนี่ย
ต้องมีอะไรตัว
เออเออตัวรูดเซอร์
บ่อพักถังพักมาดันไงพี่ ไมกี้จะรู้อะไรคะไร้สาระไปมันนั้น
<laughs>
หญ้าอ่อนนี่ช้างชอบเนาะทำไมชอบหญ้าอ่อนไหม
ชอบครับ ก็ชอบเหมือนกันครับผม
ชอบอยู่เนาะก็ชอบคล้ายๆกันใช่ไหม
ครับ ชอบคล้ายๆกัน
อ๋อชอบคล้ายๆเหมือนช้าง
ชอบของอ่อนๆน่ะ
อืม ถ้าแข็งๆก็คือไม่ชอบชอบ
ก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ชอบอ่อนมากกว่า
<laughs>
<laughs>
ท้องแข็งแล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ย
ฮะ
ท้องแข็งเลยอ่ะหัวเราะจนท้องแข็งเลย
ท้องแข็งเลยเหรอ
ท้องแข็งเลย
โอ้ ต้องคลายนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ต้นครับ
ต้องคลายบ้างนะถ้าของแข็งอ่ะท้องแข็งต้องคลาย
สวัสดีทั้งสองร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านเลยครับ ผมก็วาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ไม่สุภาพเขาเรียกว่าคลื่นเคลง
ไม่เผื่อผมก็บอกเผื่อไว้ไงว่า
อ่า
ต้อง
คลื่นเคลงคลื่นเคลง
ประทานอภัยเอฟซี ทุกท่านที่แบบบางทีผมก็พูดชอบชอบหยอกไงชอบหยอกทำไม
อืมผมก็ชอบ
ก็ต้อง ขอโทษขออภัยกับ
ชอบให้หยอกอยู่แล้ว
พี่น้อง เอฟซี
อ่าตอนนี้ก็
เอา
พามาถึง
โอ้ย
บ้านนิชดาแล้วนะครับหลังจากที่ นั่งแท็กซี่ช้างเที่ยวชมรอบหมู่บ้าน
โอ้ย
ก็มาถึงบ้านนิชาดาแล้วครับ สนุกไหมครับ
สนุกค่ะเอฟซี
อ่าโอเคครับ
ต้องมาลอง
ครับผม อ่าน้องน้ำนะครับบอกว่าสนุกมากเลยนะครับผม ต้องมาลองแล้วครับอ่าก็ขอบคุณที่จะมาเที่ยวกันนะครับ อ่าก็จองกันมานะครับผม วันที่สิบห้ากุมภานี้ก็ครอบครัวของ อ่าแม่อ้อมไต้หวันนะครับผม เอฟ ซี SRITHAPTHAI นะครับ อ้าวโอเค อ่ารับรางวัลกันครับอ่า โอเค ครับขอให้มีความสุขความเจริญครับผม ครับผม อ่ามีความรู้สึกยังไงครับวันนี้
สนุกมากค่ะ เดี๋ยวเดือนกุมภาต้องมาอีก
ครับได้ครับไอเดือนกุมภาพอดีเลยครับดอกไม้เสร็จพอดีโตพอดีครับมาถ่ายภาพ
สอบเสร็จเดี๋ยวมาอีกรอบ
อ่าโอเคครับผม
เอฟซี ต้องมาลองค่ะบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวสงกรานต์จะพาหลานมา
ได้ได้ยินดีต้อนรับครับผม ครับครับวันนี้ครอบครัวของน้องน้ำนะครับก็พาพ่อกับแม่มาขี่ช้างที่บ้านนิชาดาครับน่ารักมากเลยครับผมวันนี้ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ในการที่จะสอบเร็วๆนี้นะครับสอบปลัดอำเภอนะครับก็ขอบารมีพ่อใหญ่เนาะ โดลบันดาลประทานพรขอให้ได้ครับกอดกอดในพ่อกอดในเออ ให้มีแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนา ทุกสิ่งทุกทุกสิ่งทุกประการนะครับวันนี้นะครับ จะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพระครูประกรรมคุ้มครอง อ่าองค์พ่อปกปักรักษาปกป้องคุ้มภัยนะครับขอให้เฮงขอให้ดังขอให้ปังขอให้รวยนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอสวัสดีครับ อ่าบ๊ายบายครับ